คำละครึ่งหนึ่งเนาะ สิใหญ่โพด
ตั้งแต่อ้ายจำความได้ก็เห็นพ่อแม่ต้องทุกข์ยาก เพิ่นเลยบอกให้เราเรียนหนังสือให้สูงสูงสิได้บ่ต้องลำบากคือเพิ่นในตอนนี้ เลยจำคำ
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่น้องนะครับ ลุงป้าน้าอา ผู้บ่าวผู้สาวทุกๆคนนะครับ มื้อนี้ก็มาอยู่กับผม หลงจ๋าไทบ้าน CHANNEL คนเก่าคนเดิมนะครับ มื้อนี้ได้ส้มเนื้อมาสู่พี่สู่น้องครับ หลังจากยุ่งกับงานหลายมื้อบ่ได้ถ่ายคลิปนะครับ ได้ส้มเนื้อมาห้าห่อเด้อครับ มาสู่พี่สู่น้องครับ แล้วก็บักเขือครับ ลูกโดดอ่อนๆครับ มาสู่พี่สู่น้องพร้อมมื้อนี้ บรรยากาศครึ้มๆ โอ้ ฝนก็บ่ตกสองเดือนแล้วครับ ถ้าพ่อพี่น้องทุกๆคนนะครับ อยากส้มเนื้อกันแล้วก็ไปแซ่บกันเลยครับ แกะกันเลยครับ โอ้ ห่อใหญ่ดีดีเด้อครับ ซื้อมาจากร้านค้านะครับ อืม เบิ่งใบตองครับ นี่นะครับ ชิ้น ถือว่าพอใช้ได้อยู่ครับ สมราคาอยู่ คำละครึ่งหนึ่งเนาะ สิใหญ่โพด ส้มกำลังแบบได้ที่เลยครับ กำลังเป็นส้มเลย เขืออ่อนอ่อนบักเขือ แม่เพิ่นปลูกไว้หลังบ้านนะครับ เขือก็เลย ว่าเฮ็ดนาก็ฝนก็บ่ตกนะครับ โอ้ยว่ะ อืม โดดครับสามหน่วย ว่างที่ครับทุกเมื่อฝน บ่ตก เดี๋ยวแดดเดี๋ยวครึ้มนะครับแต่ละมื้อ กำลังเป็นส้มแซ่บๆเลยครับ ว่าแซ่บอีหลีเด้อครับส้มเนื้อนี่เนาะ ก็สมราคาอยู่ดอกครับเฮ็ดยากครับส้มเนื้อ จักเอาบ่เอานั่งกินไปก็เหงื่อออกครับโอ้ ฝนบ่ดีครับปีนี้ อึ่งครับโอ้บ่ได้กินซ้ำครับ ตกบ่ดี อืม คำใหญ่ๆเด้อเนาะ อืม ลมพัดมาก็เริ่มเย็นนะครับ ผมก็กินได้ประมาณนี้ครับสำหรับส้มเนื้อก็เหลือสองห่อนะครับ ก็ลูกโดดกัดไปโอ้คำสองคำก็เผ็ดคักนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับตัวผมกินผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพ่อพี่น้องไว้ด้วยนะ แนะนำเด้อครับคลิปนี้อาจสิกินลิ้นกินฟ้าวหรือเธอเปื้อเปื้อนจั่งใดนะครับ พ่อพี่น้องที่เขามาเบิ่งคลิปนี้ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับคิดสิ่งใดขอให้สมหวังดังปรารถนานะครับคิดเงินได้เงินครับคิดทองได้ทองเฮงๆรวยๆครับ ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งโรคภัยไข้เจ็บกะอย่าได้มาต้อนนะครับฝากช่องน้อยๆช่องนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจคือเก่าครับ สำหรับมื้อนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้ครับคลิปหน้าก็ค่อยว่ากันใหม่อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องหลงจ๋าไทบ้านเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิป ของผมต่อไปผมสิพยายามเฮ็ดมันดีขึ้นในแต่ละคลิปครับสำหรับมื้อนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้ครับคลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่ครับสำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ